อันนี้นะครับตอนที่เราเดไป ที่แม่น้ำฮันนะครับ ที่สถานียงสักอย่าง <laughs> จำไม่ได้อีกแล้ว ยูอิโดสถานีทักยูอิโดนะครับ ก็พวกพุทธป้าป้านะครับเขาวิ่งเอาพวกโบชัวนี้มาให้นะครับ ก็คือ จะเป็นเมนูต่างๆนะครับ ที่เขาบอกว่าก็มีพวกไก่ครับ ไก่ที่แบบธรรมดาทั่วไป แล้วก็เป็นรสชาติเผ็ดบวกเฟรนช์ฟรายแล้วบวกต๊อกบกกีบวก6,000เจนี้โอ้โหเยอะนะเนี่ย คือเป็นชุดที่เขาแบบดูจะแพงนะครับ แต่ว่ามันมีเยอะมากตอนที่ได้กินต๊อกบกกีที่สวนสนุกเอเวอร์แลนด์เนี่ย มันแบบ หมื่นกว่าวอน 1,500 วอนเนี่ย กินไม่หมดนะครับ เพราะมันเยอะมาก ที่จริงเราทำเกาหลีเราต้องกินให้หมดนะครับ เพราะว่าถ้าเรากินไม่หมดเนี่ยมันไม่อร่อย ที่จริงมันอร่อยมากนะ แต่ว่าพอดีเดกินอิ่มมากมากเลย แค่อยากจะลองมัน ก็เลยอิ่มแล้วก็กินไม่หมดนะครับ ตอนนี้ก็20,000 วอน นี่ดูน่ากินไม่รู้ว่ารสชาติอะไร อันนี้ พวกริน พวกรินขึ้น พวกรินขึ้น พงการี ไม่ใช่ ไม่ใช่พงการี <laughs> นะครับ ก็มีหลายอย่าง มีพิซซ่า ดูนี่มีพิซซ่า โตโบกีเป็นของนิยมอยู่แล้วนะครับ ที่เพิ่งกินครั้งแรกวันนี้ นะครับ ก็เยอะนะ ครั้งหน้ามาก็ต้องมาหลายๆคนหน่อย มาเพื่อนอย่างเงี้ย หรือมากับแฟน หรือว่ามากับคนรัก หรือมากับลูกครอบครัวเนี้ย ตรงนี้จะเป็นแบบ ย่านนี้จะเป็นแบบว่าที่ สังสรรค์กันนะขนาดนี้วันจันทร์นะเนี่ย วันทำงานเนี่ย แต่ว่าที่เด็กเยอะนะสงสัยคิดว่านะ เกาหลียังไม่เปิดเทอมก็เลยทำให้คนเยอะ แบบนี้นะครับ ซัมนีนะพี่น้องนะ ซัมนี ซัมนี วันนี้มีแบบผสมของหวานด้วยนี่ดีอันนี้ดี เพราะว่าเรากินไม่กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่นั่นเอง <laughs> แบบมีให้เลือกเยอะ <coughs> ให้เลือกเยอะมาก นี้วง SF9 นั่นเอง จำชานี้ได้คนเดียว <laughs> คนอื่นไม่จำได้ นี่ชานี้ นะ คุณชานินั่นเอง คนอื่นจำไม่ได้ครับ ไม่เคยฟังด้วยเพลง ฟังหรือเปล่าไม่รู้ ลืมแล้ว นั่นแหละ ครับ แสดงว่าต้องได้ อะไรมาแน่เลย ผู้หญิงคนนี้คุ้นหน้านะ คล้ายไอยูแต่มันก็ไม่ใช่ <laughs> ก็แวะมาทานกันได้นะครับ คือเดย์ไม่ได้ซื้อไอ้พวกนี้เลยเพราะว่า <laughs> มันมากไปอ่ะ กินไม่พอนี่20,000 วอนอ่ะ ก็คือกินกับพวกเพื่อนๆอย่างเงี้ย ก็คือพอดีกินหลายๆคนแชร์กันนะครับ แต่เดย์กินแค่รามยอนเองวันนี้รามยอนกับนมกล้วยแล้วก็ อะไรอันนึงวะ สไป <laughs> สไปนะครับ ตรงนี้นะครับ แค่นี้แหละ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก่อนกลับวันนี้นะครับ ก็อยากจะมาแนะนำ hotel เอ้ยโฮสเทลที่ได้มาพักวันนี้นะครับ เป็นโฮสเทลที่จริงอยากได้แบบญี่ปุ่นแต่ว่าดีกว่าญี่ปุ่นกว่านะครับที่โอซาก้าก็คือเป็นห้องเดียวแล้วก็พักคนเดียวนะครับที่สำคัญมันมีห้องอาบน้ำด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นห้องน้ำที่มีชักโครกอะไรก็ตามแต่ก็มีห้องน้ำให้เราได้อาบน้ำส่วนตัวนะครับเราไปดูข้างในกันเป็นยังไง นี่ครับ ก็มีแค่นี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะฮะแต่ปกกันหน่อย ก็มีอ่างน้ำมีแชมพูกับ แชมพูกับอันนี้ให้นะครับ แชมพูกับ เขาเรียกนะ สบู่อาบน้ำนะฮะ แล้วก็เตียงก็มีประมาณนี้ครับ ถุงเท้า ประมาณนี้นะครับ เข้านอนได้ห้องเท่ารูหนูแต่แบบโอเคนะครับ มีทีวีมี กระบอกนี้ไม่ใช่นะ <laughs> มีตู้เย็นให้ขนาดใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ มีพัดลมให้นะครับ มีชาร์จปลั๊กนี่ครับสำคัญนะครับ ต้องพาปลั๊กถูกมานะ เพราะเด็กก็พาผิดมานะครับ มันก็เลยแบบ ไม่ตรงครับ มีไดร์ให้ มีผ้าเช็ดตัวขนาดผืน ไม่ได้เขาไม่ได้ใช้ก็คือใช้เฉพาะของ ผมเองเท่านั้นนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ราคาได้จ่ายทั้งหมด 1,600 บาทได้3คืนนะครับ ก็เรามาชักพักกันนะครับ นี่ก็ทำการเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วแล้วก็เก็บกระเป๋าไว้นะครับ เดี๋ยว ผมจะกลับมาอีกทีนะครับ ประมาณ ตอนเย็นๆก็ไปสนามบินให้ ครับวันนี้ก็ เดี๋ยวกลับไป Go X นะครับ ไปซื้อของแบบนึง แล้วก็ไปที่อื่นต่อ ตรงนี้ก็กลับมาอยู่ที่อันนี้อีกครั้งนะครับ อะไรแล้ว COEX นะครับก็เป็นลายมือของแต่ละคนนะ ยังไง นะครับมือของแต่ละคน ส่งมาก็เป็นแบบ ไม่เหมือนกันมีแค่สี่สามคนนั้นที่เป็นแบบซ้าย ใจอินมีเจน จีซองคนนั้นก็เป็นมือขวานะครับ อย่างเงี้ยจอนนี่เป็นมือขวาเจยอนก็เป็น มือขวา เยริพวกเวนดี้เนี่ยเอเลเน่ มือเล็ก แล้วมือใหญ่มาก ไปดูฝั่งโน้นกัน เยอะแค่นี้
같은 자리 제 몫의 빛으로 환하게 비추올 테니 숨기지 말고 너를
เรียบร้อยแล้วครับหมดไป30,000กว่าวอน เยอะมาก นี้ก็อยู่ที่ Exotrium เช่นเดิมครับซื้อของมา ประมาณ 30,000กว่าดอลลาร์30,000กว่ายูเอ็นเอ้ยอะไรวะวอนนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ที่เทียบมือนะครับ เทียบเข้ามาเทียบได้ ถ้าทุกคนที่ต้องการตั้งแต่ศิลปินซิมนี่แหละวง Red Velvet นะครับแล้วก็ ที่ COEX Mall นี่ก็จะมี ข้างบนนี้ก็มีที่ขายของแล้วก็ข้างล่างนี้ก็มีที่เทียบนะครับเทียบมือเป็นลายนิ้วมืออะไรประมาณนี้ ของเซสชั่นเท้าก็ได้เทียบกับ วง วง EXO วง NCT แล้วก็วง อะไรวะ Red Velvet นะครับก็ถ่ายรูปทุกอย่างได้ไว้ดู มา SM อีกรอบนะครับ มาดูป้ายชื่อ อีมินยก ย่านกังนัมตรงนี้นะครับ เป็นย่านอับกุจองเลยกังนัมนี่แหละ มีแบรนด์เนมขายเยอะมากตลอดทั้งเส้นทางเลย นะครับ ซึ่งก็อยู่ใกล้กับพวก FNC แล้วก็ Entertainment ด้วย ป้าย NCT นะ บังเอิญจริงๆนะครับมาเจอ แกลเลอรี่ ย่านกังนัมนะครับ เป็นย่านที่แบบ พวกเอสพวกนี้อยู่เยอะมาก เขาจะบอกเลยว่าอยู่ตรงไหน มาซื้อตุ๊กตานี้ได้นะครับ ข้างนี้จะไป YG นะครับไปออกท่าออกที่ 8ตอนนี้มาถึง YG แล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีตึกใหม่กำลังสร้างใกล้ๆกัน มีป้าย Big Bang GD เมื่อวานมาตอนกลางคืนนะครับ วันนี้เราจะมาตอนกลางวันให้ดู